ก็เปรียบเทียบนิดนึงก็ ตอนเรียนปริญญาเอกนะฮะสิ่งที่ โฟกัสอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเรียกว่าอาจจะมองเข้าไปในตัวเราแล้วก็ develop หรือว่าพัฒนาทักษะ ของตัวเราเองใช่ไหมครับว่า ไม่ว่าจะทางด้านภาษาอังกฤษทางด้านการทำวิจัยใช่ไหมครับความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีต่างๆนะครับ แต่พอมาเป็นPI แล้วเนี่ยครับ คือมันจะต้องมองไปข้างนอกแล้ว ว่า เข้าใจว่า โจทย์ของผู้ให้ทุนคืออะไรนะครับโจทย์ของหรือว่า scope ของวารสารที่จะไปตีพิมพ์เนี่ยของเขาคืออะไร นะครับสิ่งที่ editor มองสิ่งที่ reviewer มองหรือว่าถ้าเราจะทำ develop product innovation ต่างๆนะว่าลูกค้าหรือว่า ไอ้ product ที่เราจะทำเนี่ยคนมันจะไปตอบโจทย์อะไรคนอื่นต้องการอะไรนะ PI ตอนนี้คือเราต้องมองไปข้างนอก เราต้องนะฮะก็คือเข้าใจบริบทรอบๆตัว จาก PhD ตอนเรียนปริญญาเอกก็คือเราพยายาม develop ส่วนตัวของเราเองนะครับ เราไม่ได้ต้อง interact กับ ผู้คนมากมายฮะก็จะมีเพื่อนๆใน lab บ้างหลักๆก็อาจจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาใช่ไหมครับแต่พอเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยเราก็คือเราต้องคุยกับคนอื่นเยอะมากมายแล้วเราต้องรับฟัง เรียกว่าโจทย์ของเขาความคิดเห็นของเขาแนวทาง ว่าเราจะพยายามพัฒนางานของเราเนี่ยให้ตอบโจทย์สิ่งต่างๆรอบตัวเราอย่างไรได้บ้างนะครับ